ที่คุณแม่เตรียมมาเรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเรามาวัดในสิ่งที่เราต้องเตรียมคือแบงค์ยี่สิบ
ครับ ทำบุญเนาะสาธุ
ใช่
ป้าก็มีส่วนร่วมในนั้นอยู่แล้ว
อันนี้เขาเขาเรียกว่า อ่ามโนแบ่งปัน
วันนี้เราจะมาเที่ยววัดนะครับ ชื่อวัดภูสิงห์นะครับ ที่อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เดี๋ยวต้องลงทะเบียนด้วยนะคะ
ครับลงทะเบียนก่อน แล้วก็เขียนชื่อ เขียนชื่อแม่แล้วมากี่คน
ได้
วันอาทิตย์ สีแดง
สีฟ้าวันอ่ะสีฟ้าวันศุกร์
มาสิ
สีเหลืองวันจันทร์
เดียวดีๆอยู่ภูสิงห์ ทำไมเสียงหนูจะเซ็กซี่ขนาดนั้นล่ะลูก ทำไมเสียงหนูจะเซ็กซี่ขนาดนั้นล่ะ ไม่สบายเหรอ แล้วทำน้ำตกน้ำตกอะไรลูก ดูด้วยนะคะ
ลอยกระทงก่อน
บูชาพระพุทธเจ้า
ลอยแล้ว
หนูไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ
เส้นเอาสีไหมบ่ โอ้มันติดอยู่
สำเร็จค่ะ
แน่
น้องที่เรียนโทรมาบอกว่าน้ำตกที่สำเร็จเนี่ยสวยสวยที่น้ำตกอะไรนี่แหละน้ำน้ำอยู่ ตอนนี้นางเอก
เป็นมงคล นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านมาแล้วจะเพิ่งรีบกลับตอนนี้ท่วมถึงหรือต้องการจะเข้าห้องน้ำห้องสุขาทางวัดเราก็มีไว้บริการญาติธรรมทุกท่านด้วยนะคะ บริเวณ ของหลวงปู่ศิลาช่วงเย็นนั้นก็จะเป็นสวนสัตว์นะคะญาติธรรมพาน้องๆไปดูสวนสัตว์จำลอง
เดี๋ยวเรามารับดอกไม้ธูปเทียนกัน
นักสัตว์สิบสองราศี
ครับ
เช่นท่านเกิดปีระกาญาติธรรมก็จะมองเห็นไก่ รูปปั้นไก่ ใหญ่กว่าของจริงสามร้อยเท่าสี่ร้อยเท่าเลยนะคะท่านเกิดปีกุลก็จะเจอหมู หมูสีขาวสวยงามนะคะท่านได้มีโอกาสร่วมบุญถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพกับ นักสัตว์ตามปีต่างๆปีเกิดของท่านนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะเชิญชมความงามทิวทัศน์ธรรมชาติของวัดพุทธวาสภูสิงห์ของเราขณะนี้ทางวัดกำลังปรับปรุงโดยเฉพาะ บริเวณนะคะของ ท่านยังเน้นธรรมชาตินะคะ
สวดมนต์เวียนเทียนนะครับสามรอบ
ไว้ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้ชมความงามของธรรมชาติ
อิติปิโสภะคะวา
ของ ภูเขาแห่งนี้ให้ลูกหลานได้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
มีโอกาสเก็บภาพเก็บเกี่ยวความงามของวัดพุทธวาสภูสิงห์นะคะเป็นธรรมชาติส่วนมาก
วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิท
จะไม่มีการตกูแต่งอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
โดยเฉพาะต้นไม้ต่างๆให้ลูกหลานร่วมไป ได้ชมธรรมชาติกัน
พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เพราะว่า
สันทิฏฐิโก
แก้วนะคะ
อะกาลิโก
ก็เรียนเชิญทุกทุกท่านนะคะ
เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
หรือถ้าต้องการ
ปัจจัตตังเวทิตัพโพ
ด้านบนเราไหว้พระเสร็จแล้ว
วิญญูหีติ
อยาก จะเสี่ยงทายนะคะเชิญที่
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หลุมดกนะคะญาติธรรมมองเห็นยอดแหลมๆสวยงามอร่ามตา
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ด้านทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นั้นก็จะเป็น
ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ที่ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทจำลองขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะคะ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จุดสังเกตจะมองเห็นพญานาคสีเขียวสองตนเฝ้าปากทาง
ยะจิตังจัตตาริ ปุริส
คอยต้อนรับเชื้อเชิญลูกหลานที่มาไหว้พระ
ยุคานิ อัฏฐปุริสบุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ได้มีโอกาส ได้ไปไหว้ขอพรต่อองค์
อาหุเนยโยปาหุเนยโย
ที่รอยพระพุทธบาทนะคะของ
ทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะคะญาติธรรมก็เรียนเชิญ
อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสา
จุดนั้นก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ขออนุญาตแนะนำลูกหลานญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ
ติ
ส่วนด้านหลังองค์พระประธาน
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
นะคะ ร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์
สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ
ญาติธรรมที่ได้ถวายสังฆทานพระคุณเจ้ามาแล้วนะลูกนะเชิญที่วิหารสีขาวได้เลย
วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
นะคะ
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่เขียว
อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสส
ยางศิลานะคะพร้อมครอบครัว
ติ
คุณแม่เกี่ยวอยู่อำเภอเสลภูมิเขตเมือง เขตเมืองอะไรคะ
สวากขาโตภควตาธัมโม
เขตเมืองไกลนะคะพร้อมครอบครัวจากเสลภูมิร้อยเอ็ดคุณแม่มีศรัทธาร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
สันทิฏฐิโก
ขออนุโมทนาบุญกับคุณอรสาปราณี คุณธัญพรยางศิลา
รอบสามแล้วได้เฮา
คุณมังกรยางศิลานะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ มาจากกรุงเทพมหานคร
เอิงมีคำอยู่เด้
ร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์อีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จอด
ขออนุโมทนาบุญ กับคุณแม่ตุ่มปราณีนะคะพร้อมครอบครัวจากเสลภูมิร้อยเอ็ดคุณแม่มีศรัทธาร่วมบุญอีกยี่สิบบาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญ กับคุณรจนาสุศรีท่านกำนันตำบลนาพินนะคะ จากอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ท่านกำนันมีศรัทธามาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์อีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับคณะท่านเจ้าภาพนะคะ ทุกชื่อทุกรายนาม ที่ได้มีศรัทธา มาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์กับทางวัดพุทธวาสภูสิงห์ของเราในครั้งนี้ ก็ขอให้อานิสงส์บุญ ที่ทุกท่านคิดดีทำดีครั้งนี้ ขอให้บุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้น ปราศจากทุกโศก โรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียน มาให้มีชัยไปให้มีโชค เดินทางกลับบ้านก็ขอให้บุญนี้คุ้มครองรักษาเจ้าภาพทุกท่าน เดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญนะคะญาติธรรมที่ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับบ้านนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญวัดภูสิงห์บนยอดเขาแห่งนี้นะคะ ขณะนี้ทางวัดกำลังรับบริจาคสมทบทุน สร้างพระมหาเจดีย์อยู่นะคะญาติธรรม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนนิเทศนะคะ ประธานสงฆ์ ท่านมีดำริที่จะก่อสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นณบนยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้ ท่านก็บอกบุญไปยังลูกหลานญาติธรรมที่มาไหว้พระ
อันนี้รอบสุดท้าย คุณย่าถ้าเราใส่สีแดงแล้วเราใส่สบายนี่มันจะขึ้นไหม
มันต้องแดงสดไงพี่
เนาะมันต้องเอาแดงตัดกันกับสบายเนาะ
แดงนี่มันจะเป็นแดงสาม
สบายมันแดงสามอยู่แล้ว
อืม
แดงสามอยู่แล้วต้องเอาสีแดงสด
อืม
วิวด้านล่าง ที่มองลงไปจากบนภูสิงห์นะครับ ตอนเด็กๆผมก็เดินขึ้นบันไดนี้แหละ แต่ปัจจุบันนี้นะ มีทางรถ ขับรถขึ้นมาถึงบนนี้แล้วนะครับ <laughs> พี่ต้องเดิน ยกเว้นว่าจะมีจิตศรัทธาอยากเดินหรือว่าอยากเดินออกกำลังกาย ก็ ลองดูได้นะครับ
แล้วเราต้องยืนถ่ายตรงนั้นแน่น้องสวยไหม ร้อน
นะคะ ท่านได้มีศรัทธา มาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์นะคะวัดพุทธวาสภูสิงห์ของเราเพิ่มเติม ขออนุโมทนาบุญกับคุณประนงกุปวาปีจังหวัดอุดรธานีมีศรัทธามาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ลงนะครับตอนนี้ ลงตรงบันไดพญานาคนี่ที่เดิมเลยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณประภาพร รุตตรินนะคะพร้อมครอบครัวจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เจ้าภาพด้วยนะคะก็ขอให้อานิสงส์บุญ ที่ท่านคิดดีทำดีครั้งนี้ ขอให้บุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านและครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่ ปราศจากทุกโศกโรคภัยและวิบัติเบียดเบียน มีพระราชาขอให้มีโชค โชคลาภขอให้โชคลาภขอให้สุขภาพรักษา